ยังไงกันแน่ ตั๊กแตนชลดา สุดทนไลฟ์เคลียร์พร้อมหลักฐานหลัง จ๊ะเอม ออกมาไลฟ์ชี้แจงไปก่อนหน้าฟาดกลับไหว้พี่ตอนไหนเจอหน้าไม่เคยไหว้ แวดวงลูกทุ่งเดือดปุดๆเลยทีเดียว สำหรับประเด็นร้อนแรงของวงการนักร้องลูกทุ่งของสองนักร้องลูกทุ่งตัวแม่อย่าง ตั๊กแตนชลดา กับ จ๊ะนงผณี โดยก่อนหน้านี้ทางด้านจ๊ะนงผณีและเพื่อนซี้เอม วิทวัสได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงพร้อมเคลียร์3ประเด็นหลักคือ 1 เรื่องแซงคิวด้านจ๊ะเผยว่าไม่ได้แซงคิว อีกทั้งเจ้าตัวเป็นคิวแรกแต่เสียสละให้ด้านลำไยขึ้นแสดงก่อน 2. ประเด็นของแดนเซอร์จ๊ะเผยว่าด้านแดนเซอร์พี่แตนโพสต์ด่าแดนเซอร์จ๊ะ หากว่าแดนเซอร์จ๊ะเบ๊ะปากใส่ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวแจงว่า เราไม่ได้มีปัญหากับพี่แตน แต่เป็นเรื่องแดนเซอร์ที่เป็นปัญหา และ 3 เรื่องแชทลับที่ถูกโยงไปถึงเพื่อนเอม ด้านเอมก็เผยว่า หนูไม่ได้ไปงานวันที่ 8 และหนูไม่เคยเจอพี่เลยสำหรับแชทลับหนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์หนูไม่ได้อยู่ในกลุ่มแดนเซอร์ แล้วหนูจะไปด่าพี่ทำไม พร้อมลั่นปิดท้ายการที่เขาไม่ชอบกันก็ไม่ต้องยุ่งกัน แต่ถ้าอยากยุ่งก็เคลียร์กัน ย้อนไปที่ต้นเรื่อง ใครอ่านก็คิดว่าเป็นจ๊ะกับเอม แต่จะไม่ฟ้องใดๆกับคนที่มาว่าเรายืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องกับพี่แตน แต่ที่ออกมาไลฟ์หลังจากนี้ ก็เหมือนจะมีพร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจที่เข้าใจเรา หลังจากนี้ทางเราจะไม่มีการโพสต์อะไรเลย ถ้าพี่จะโพสต์ช่วยโพสต์อะไรที่เป็นหลักฐาน หรือโทรมาเลยก็ได้ไม่ต้องมานั่งไลฟ์ด่ากันผ่านไลฟ์ ยอมรับว่าตอนนี้หนูก็เกลียดพี่ ถ้าไม่จบ ไปเจอกันที่โหนกระแสหรือถ้าไม่จบก็เป็นไปตามกฎหมาย อ่านเพิ่มเติมจ๊ะฉุนอ่านกูรู้ว่าเป็นใครเคลียร์ประเด็นแซงคิวตั๊กแตนลั่นหลักฐานครบ ท้าโต้กลับ ล่าสุดด้าน ตั๊กแตน ไม่รอช้าได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงผ่านเพจเฟซบุ๊กโดยเจ้าตัวเผยว่า งานคอนเสิร์ตวันที่ 8 มี 3 ศิลปินจริงมีตั๊กแตนจ๊ะลำไย ใครประสานยังไงไม่รู้แต่ที่รู้หวานประสานผ่านโบรกเกอร์งานวันนั้นไม่มีเอม คนที่เอาไปโยง ไม่ได้เกี่ยวกับเอมเลย เราไม่ได้ว่าเอมที่ครูชาติโพสต์มันเกี่ยวกับแดนเซอร์ และงานคอนเสิร์ตวันนั้นมัน late มาตั้งแต่ต้นแล้ว มันก็ต้องไหลตามงานเราไม่ได้แซงคิวใครเราได้รับหมายมาแบบนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามัน late สาเหตุสำคัญเลยเรื่องแดนเซอร์ก็เรื่องของแดนเซอร์ เราไม่ได้เป็นเสี้ยมเขาเขาไปโพสต์กันเอง มันต้องมีสาเหตุอยู่แล้ว คือเราเล่นวงที่สองและมีช่วงจังหวะที่ลงไปหาเจ้าของวันเกิด แต่สิ่งที่เราได้รับคือการเบะปากใส่หาเรา ซุบซิบกันตอนเราร้องเพลงอยู่บนเวทีซึ่งเขาวงที่สาม พูดบนเวทีว่าโบรกเกอร์ประสานงานยังไงเหรอให้ศิลปินคนอื่นมาแซงคิวโทษนะคะ แหกตาดูว่าใคร1 2 3ไม่ใช่สักแต่จะพูด ซึ่งทางด้านเจ้าภาพก็มาขอให้จ๊ะขึ้นก่อนจริง แล้วเราก็ไม่ได้ให้เพราะทุกคนต่างมีงานหมด ขอหลายครั้งและหาสารพัดเหตุผลมาอ้าง คือมันเลทตั้งแต่เริ่มงานอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าติดต่อประสานงานยังไง แต่เราติดต่อกับโบรกเกอร์ ซึ่งการที่คุณไปพูดเราไม่ได้มาแซงคิว และคุณเป็นคนมาขอเราด้วยซ้ำแล้วไปพูดบนเวที แล้วไปพูดให้เราเสียหายอย่าบอกว่าไม่ได้พูดเรามีพยานค่ะ ด้านตั๊กแตนยังบอกอีกว่า ยังมีการโทรไปหาเพื่อนเขาเลยว่า เขาพูดบนเวทีแบบนั้นโทษนะคะ คนมีมารยาทเขาไม่ทำกันนะคะ คนที่ถูกพ่อแม่สั่งสอนเขาไม่ทำกันนะคะ มารยาททางสังคมจะต้องไม่ปลักปลำคนอื่นแบบนั้นบนเวที อย่าอ้างว่าพูดเล่นคือทุกคนที่อยู่ในงานแชทมาบอกหมด แล้วใครเสียหายคะ ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยว่ากันไป เกี่ยวอะไรกับเอมไม่ได้เกี่ยวเลย และที่โพสต์ไม่เกี่ยวกับเอมคนนั้นไม่ใช่เอม เอมไม่ได้ไปงานนั้นด้วยแดนเซอร์หัวทองคนนั้นเขารู้อยู่แล้วไม่ทำอะไรลงไป มารยาททางสังคมต้องมี ที่จะบอกว่าเจอหน้าพี่ไหว้ทุกครั้ง ถามหน่อยว่าไหว้ตอนไหนหรือว่าพี่ต้องไหว้น้องก่อน แต่น้องบอกว่าไหว้พี่ตลอดน้องไหว้พี่ที่ไหนหรือว่าพี่ความจำเสื่อม ขอโทษนะที่โตมาในสังคมที่ผู้ใหญ่สั่งสอน พร้อมบอกอีกว่าเขาไม่เคยไหว้เรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนเรื่องที่จ๊ะบอกว่าวันที่เล่นงานคอนเสิร์ตแตนกับจ๊ะไม่ได้เจอหน้ากันโทษนะ เจ้าภาพนั่งอยู่ตรงหน้าพี่แตนแล้วน้องจ๊ะนั่งอยู่ข้างเจ้าของงานวันเกิด เราไม่ได้เจอกันตรงไหนพี่แตนยังหันไปสบตาอยู่เลยโทษนะ บางทีเขาเมาเยอะนะอาจจะจำผิดจำถูก อาจจะจำไม่ได้เพราะน้องเขากินไวน์ไงเลยจำไม่ได้ ถ้ามันไม่ใช่อย่างครูชาติโพสต์เขาไม่ได้โพสต์อย่างนั้นแน่นอนว่าน้องเขามาเบะปากแล้วที่บอกว่ามีแชร์ทน เขาบอกว่าเขาโทรไปหาพี่ท็อปแตนเคยพูดเหรอว่ามีแชทลับคือต้องบอกว่าเลยไม่ได้มีแชทลับ จะฟังอะไรต้องดูนิดนึงก็ไม่รู้ว่าไปสื่อสารกันยังไงซึ่งหลักฐานเราก็ยังมีอยู่ ยืนยันว่าไม่มีโพสต์ลับถ้าเรามีโพสต์ไปตั้งนานแล้ว เรื่องที่พูดบอกว่าติดต่อตั๊กแตนต้องติดต่อหวานหวานเท่านั้น คือน้องเลือกโทรหาคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องน้องลองติดต่อผู้จัดการพี่หรือยังมันคือมารยาททางสังคมนะคะ เบอร์หวานมีหมดทางโซเชียลทำไมไม่โทรพี่จะโทรไปเพื่ออะไรเพราะพี่เสียความรู้สึกพี่ไม่จำเป็นต้องคุย หรือสานสัมพันธ์กับคนที่ไร้มารยาทนี่น้องเมาจนลืมทุกอย่างเลยเหรอน้องลืมว่างานวันที่8เจอพี่แต่น้องพูดว่าเราไม่ได้เจอกัน เราไม่ได้ขนาดว่าน้องต้องมาไหว้แต่น้องจุดประเด็นขึ้นมาเองเราเลยถามว่าน้องไหว้พี่ตอนไหน สรุปไม่เกี่ยวกับเอมแดนเซอร์คนนั้นสีผมอย่างนั้นจริงๆส่วนไปเจอในโหนกระแสไปเพื่ออะไร แล้วทำไมเราต้องไปทำไมต้องให้คนอื่นเคลียร์กันเองก็ได้ ทำไมไม่โทรหาอยากเคลียร์ต้องโทรมาไม่ใช่ดีแต่พูดนะคะน้องเขาพูดเยอะเปิดประเด็นมาเอง พี่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนและบอกว่าเป็นใคร ส่วนที่บอกว่าเจอกันไม่ไหว้น้องไม่เคยไหว้พี่อยู่แล้วน้องไม่เคยเคารพรุ่นพี่อยู่แล้วค่ะ และไม่ใช่พี่คนเดียวนะคะน้องรู้ตัวเองค่ะแค่น้องบอกว่าไหว้พี่ทุกครั้งน้องก็พูดผิดแล้วค่ะ แค่บอกว่าไม่เจอพี่วันที่8น้องก็พูดผิดแล้วค่ะพี่ไม่คิดว่าน้องจะเมาจนลืมทุกสิ่งอย่างในวันนั้น ลืมแม้กระทั่งว่าไม่เคยไหว้พี่ลืมแม้กระทั่งว่าวันนั้นไม่เจอพี่พูดได้ยังไงคะเอาอะไรมาพูดก่อน พี่แตนไม่โกรธเขาหรอกถึงว่าเขาจะโกรธจะเกลียดพี่แตนพี่แตนอาจจะมีโกรธบ้างเคืองบ้าง แต่ก็ไม่ถือวิสาสะจะไม่เจอหน้ากันหรือไม่พูดคุยด้วยมองว่าคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้ ยิ่งเขาเด็กกว่าเราเราสามารถให้อภัยได้ให้โอกาสได้เหมือนที่แตนเคยได้รับโอกาสจากใคร กว่าเราจะโตมาณจุดนี้คนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้างบางวันพูดผิดบางวันพูดถูก แต่อะไรที่เรารู้ตัวว่าเราผิดเราก็ไม่ต้องแถเราแค่ยอมรับมาตรงๆแค่นั้นเอง มันอาจจะกระทบถึงใครแต่ต้องยอมรับว่ามันคือคนที่อยู่รอบข้างตัวเรา เวลาเราโดนอะไรรอบข้างก็ต้องมีโดนด้วยเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติ ซึ่งตนเองก็โดนไม่ใช่แค่เรื่องนี้แต่มีดราม่าเยอะแยะมากมายเกลียดก็เกลียดเชิญเกลียดพี่ได้ตามสบายดีเหมือนกันจะได้ไม่เดินสวนกันแล้วไม่ต้องหายใจลดต้อคอใส่กันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องโพสต์โยงการเมืองเฉยเลยถ้าอะไรที่แตนโพสต์ไป แตนก็โยงเป็นเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะ สนุกค่ะ เราก็เชียร์การเมืองนี่แหละค่ะ จากนั้นเจ้าตัวก็นำแคปโพสต์หนึ่งของเอมมาให้ดู ที่ระบุว่าจะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่ง นอน เจ้าตัวบอกแล้วจะให้เข้าใจว่ายังไง ซึ่งมีคนมาบอกว่าจะโพสต์เรื่องการเมือง ตั๊กแตนตอบว่า ถ้าจะเอามุกนี้ตนก็เล่นได้ ส่วนกรณีที่คนบอกว่าดูไม่มีวุฒิภาวะ โพสต์แซะโพสต์แขวะแต่ไม่มีหลักฐานมากาง แตนอาจดูไม่มีวุฒิภาวะเพราะแตนโมโห และเชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนแตน เวลาใครตอแหลมาก็แค่รู้สึกว่าเขาตอแหลได้ขนาดนี้เลยเหรอสวะ มันก็เดือดอาจดูเป็นคนวุฒิภาวะต่ำก็ขอโทษด้วย แต่ต้องมีบ้าง ขนาดคนแก่กว่าก็ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลย ก็ยอมรับว่ามีอารมณ์และแขวะ ส่วนไลฟ์เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเอม เพราะไม่เกี่ยวจริงแต่ที่โพสต์เมื่อวานนี้ก็ยอมรับว่าใช่ค่ะ